ครับ วันนี้เรามาซ่อมจักรยี่ห้อแจ็คครับ JK 795ครับ เป็นของแจ็คครับ ลูกค้าส่งมาให้ ซ่อมนะครับ จักรตัวนี้ติดมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถึงขั้นตอนที่เราจะ test ให้ลูกค้านะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะครับ ว่าความนิ่มได้แค่ไหนนะครับ ครับเราเปลี่ยนใบมีดนะครับ แล้วก็ จัดการตั้งจังหวะทุกอย่างตั้งให้ใหม่หมดนะครับ เราจะ test ลองนะครับ ตอนนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ เหยียบแล้ววิ่ง ครับหลังจากวิ่งสุดแล้วก็ออกมาตัดได้นะครับ ได้ต้องไม่ขาดนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้นผ้าได้เลยนะครับนี่นะครับ ขึ้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกลิ้นปี่นะครับ จากที่สมบูรณ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลายข้างบนนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ ด้านบนจะ เราใส่สีเขียวตองไว้นะครับ ด้านล่างเราใส่ สีแสดไว้นะครับ นี่นะครับ เรา test ให้ลูกค้าดูนะครับ สวยนะครับ นิ่มนะครับ เย็บนิ่มนะครับ น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ ก็ test ทุกอย่าง เดี๋ยวเรา test ให้หมดนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็น5เส้นนะครับ แต่ว่าเรา ลูกค้าจะนำไปใช้3เส้นนะครับ แต่ว่า5เส้นเราก็ test ได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้จังหวะได้หมดแล้วนะครับ ครับแล้วก็ ให้ลูกค้าจะไม่ได้ใช้มาหลายปีนะครับ กลับเข้ามาฟื้นฟูเพื่อจะนำไปใช้เย็บผ้านะครับ ครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เราจะนำส่งลูกค้าในลำดับต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ